สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับการรายงานการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด หรือว่าดอกจานบ้านเชียงเกมส์นะคะกับดิฉันแนนรดาก่อสุวรรณค่ะ การแข่งขันเดินทางมาถึงวันที่ เก้า แล้วนะคะ แต่ยังมีโปรแกรมการแข่งขันและไฮไลท์กีฬาต่างๆ ที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันนี้ค่ะจะมีโปรแกรมการแข่งขันที่นำมาฝากคุณผู้ชม เริ่มต้นกันที่การแข่งขันกีฬาแบดมินตันรอบชิงชนะเลิศนะคะที่มีการชิงกันถึง ห้า ประเภทด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ยังมีการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศของรักบี้ฟุตบอลนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะโปรแกรมนัดตัดเชือกสำหรับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชาย ผลงานของพวกเขาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ แบดมินตันในประเภทบุคคล วันนี้มีการชิงชัยกันทั้งหมด ห้า เหรียญทอง โดยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สามารถทะลุเข้าชิงครบทั้ง ห้า ประเภท ทั้งชายเดี่ยว ชายคู่ หญิงเดี่ยว หญิงคู่ และคู่ผสมค่ะ เรามาติดตามชมผลงานกันนะคะว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จะสามารถคว้าเหรียญทองไปได้ทั้ง ห้า ประเภทเลยหรือไม่ เริ่มกันที่หญิงคู่เป็นการพบกันของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ส่งเบญญาภาเอี่ยมสะอาด ดีกรีหญิงคู่มือเก้าของโลก ลงคู่กับอาทิตยาโปวานนท์ในเสื้อดำ เป็นฝ่ายเอาชนะณัฐมนต์ไล้สวน และสุชัญญาพัววรานุเคราะห์ น้องสาวของบาสเดชาพล จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในเสื้อแดงไปได้อย่างไม่ยากเย็น สองต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ทำให้มหาวิทยาลัยกรุงเทพประเดิมคว้าเหรียญทองในประเภทหญิงคู่ไปค่ะ ต่อมาเป็นประเภทหญิงเดี่ยว พรพิชชาเชยกีวงศ์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพในเสื้อดำ ลงพบกับอนิชาจงสถาพรพันธ์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในเสื้อแดง โดยทั้งคู่เล่นกันได้อย่างสูสี ก่อนที่จะเป็นพรพิชชาเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด คว้าเหรียญทองเพิ่มให้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นเหรียญที่สองในการแข่งขันแบดมินตันประเภทบุคคล ประเภทที่สามชายเดี่ยวเป็นการพบกันเองของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีโดยเป็นทางสรัญแจ่มสีเสื้อแดงที่เป็นฝ่ายเอาชนะอดิศักดิ์ประเสริฐเพชรมณีเสื้อดำไปได้อย่างขาดลอย สองต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า คว้าเหรียญทองแรกให้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในกีฬาแบดมินตันประเภทบุคคลในปีนี้ค่ะ ประเภทที่สี่คู่ผสมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็เข้ามาชิงกันเองอีกหนึ่งรายการซึ่งอลิสาทรัพย์นิธิและภัทรธรนิพรรำในเสื้อเหลืองเบียดเอาชนะณัฐมนไล้สวนและรุธนภักดิ์อูบทองในเสื้อแดงไปได้ สองต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก คว้าแชมป์ในประเภทคู่ผสมไปครอง มาถึงประเภทสุดท้ายชายคู่ ตนุพัฒน์วิริยางกูล และกิตติพงษ์อิ่มนาค จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในเสื้อแดง ลงดวลกับธนวัฒน์เพียรประเมศ และวิทยพงษ์กาญจนคีรีวงศ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเสื้อน้ำเงิน ซึ่งสุดท้ายเป็นทางตนุพัฒน์และกิตติพงษ์ที่เป็นฝ่ายเอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ สองต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า คว้าเหรียญทองที่สามมาเพิ่มให้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ มาต่อที่การแข่งขันรักบี้ชาย สิบห้า คนรอบชิงชนะเลิศค่ะ คู่ชิงเป็นการโคจรมาเจอกันเป็นรายการที่สอง ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยกรุงเทพ หลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะเจอกันมาในประเภทรักบี้ เจ็ด คนชาย ซึ่งเป็นทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ค่ะ เริ่มเกมมาในครึ่งแรก ต่างฝ่ายต่างผลัดกันทำคะแนน โดยเป็นทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มาในเสื้อสีชมพูขึ้นนำได้ก่อนจากการเตะจุดโทษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพในเสื้อม่วงคลิปส้ม ก็ตอบโต้ด้วยการวิ่งทะลุฝ่าแนวรับของจุฬาไปวางไทรได้สองครั้ง แต่เตะไม่เข้า จากนั้นจุฬาได้จุดโทษและทำทรายแรกในเกมได้สำเร็จขึ้นนำเป็น สิบสามต่อ สิบ จุด แต่มหาวิทยาลัยกรุงเทพก็สามารถวางได้อีกหนึ่งทรายพลิกขึ้นมานำในช่วงท้ายครึ่งแรกและจบไปด้วยคะแนน สิบห้าต่อ สิบสาม จุด
มาแล้วนะครับ
เริ่มครึ่งหลังการแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้นช่วงต้นจุฬาแก้เกมมาได้ดีกว่าทำเพิ่มได้อีกสองทรายขึ้นนำเป็น ยี่สิบเจ็ดต่อ สิบสาม หลังจากผ่านไปครึ่งทางของครึ่งหลังความกดดันเริ่มถาโถมใส่ผู้เล่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพทำให้เกมเริ่มเดือดขึ้นจนมีการชุลมุนกันเล็กๆเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็เป็นทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่ฮึดกลับขึ้นมาวางทรายได้สำเร็จจนเสมอกันที่ ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบเจ็ด จุด ท้ายเกมจุฬาพลาดไปฟาวล์ในช่วงหลังครบเวลาทำให้มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ลูกโทษและเตะเข้าประตูไปทำคะแนนนำเป็น สามสิบต่อ ยี่สิบเจ็ด คว้าเหรียญทองในกีฬาลักบี้ สิบห้า คนไปได้อีกหนึ่งเหรียญทำให้มหาวิทยาลัยกรุงเทพกวาดเหรียญทองทั้งสามประเภทมาครองได้ทั้งหมดครองความเป็นเจ้าในกีฬารักบี้ในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด นี้ค่ะ
ยอดเยี่ยมในรักบี้ฟุตบอลครับ สิบห้าคนชาย ขอเรียนเชิญครับ อาจารย์สุภัตราครับวันเพ็ญนะครับ
แล้วเราก็ได้เห็นโฉมหน้าของมหาวิทยาลัยที่เป็นตัวแทนเข้าสู่เกมนัดชิงชนะเลิศแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งน้องไผ่หลินจะมารายงานผลการแข่งขันทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปติดตามภาพบรรยากาศการรายงานต่างๆจากน้องโอปอที่รออยู่ที่สนามการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แดน แล้วตอนนี้โอปอลก็ได้อยู่ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าว ซึ่งวันนี้มีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกันสองเหรียญทองค่ะ จะมีการแข่งขันกันระหว่างทีมชายและทีมหญิง ทีมชายนะคะจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ที่พบกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ส่วนทีมหญิงนะคะจะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ที่พบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เรามาติดตามบรรยากาศและผลการแข่งขันไปด้วยกันค่ะ
เหมือนครับมอกีฬาแห่งชาติครับ
ในประเภททีมชายเป็นการพบกันของมหาวิทยาลัยมหามกุฏ
เปาริตวโตเสิร์ฟครับมหามกุฏราชวิทยาลัยครับ
ราชวิทยาลัย
จาก
ที่มีณัฐนรินทร์ศรีลักษณ์และฉัตรมงคลกลิ่นไซบึงในเสื้อแดง
สีแดงครับ จะจะมี
ลงวัดฝีมือกับเกียรติศักดิ์นาคส้มปล่อย และปรวิทย์ตวโต
โลเกียรติยศด้วยนะ
จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติในเสื้อสีน้ำเงิน รูปเกมเป็นผู้เล่นหมายเลขสองของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏ
เปียตวโตเสิร์ฟครับ
ราชวิทยาลัย ที่สามารถทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง
แม่ต้องมนแล้วเสิร์ฟครับ
พาให้มหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้
หามกุฏ ตีครับวิริยุทธ์เสิร์ฟพักดี
สองต่อศูนย์เซต
มาเกียรติศักดิ์นาคส้มปล่อย
ด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าและยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด คว้าเหรียญทองแรกให้กับทางมหาวิทยาลัยได้สำเร็จค่ะ
เสิร์ฟดีเปิดได้ดีครับเอาครับมอกีฬา
ส่วนเหรียญทองแดงนั้นเป็นของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
วีรยุทธ์เสิร์ฟเอาครับ ตอนนี้วางหลังเป็นไงครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาติชายม่วงปฐมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิพร
ติธรครับ จำเสิร์ฟเบาๆเอาละครับอ้าว ศรีสะเกษครับ เอาละครับใครจะเป็นเจ้า เหรียญชายหาดครับ เอาละครับเปิดไม่ค่อยดีครับกมทนะครับที่ได้ท่านมาให้คำแนะนำทุกวันนะท่านอยู่กับพวกเราทุกวัน ก็เก็บขาดตกบกพร่องด้านไหนท่านให้ความแนะนำจังหวัดอุดรธานีครับ ดอกจานบ้านเชียงเกมครับ ไอ้ตรงนี้เป็นไงครับ ชมกันต่อครับในสนามลูกนี้เอาแล้วครับ ยังทันครับหมูบินยังทันลูกนี้ข้ามไปครับวีรยุทธ์ วีรยุทธ์ตี ยังทันครับ โอ้ยลูกนี้แม่ต้องชมแล้วครับ ชมปวลิตตีลูกนี้แม่ เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เปิดดีตั้งดีตีตรงโอ้ยลูก ลูกเปิดนี่ไม่ธรรมดาเอาตีหนักๆโอ้ยวีรยุทธ์ แม่ครั้งเดียว championship point แม่เสียงปรบมือทั้งหลายสองทีมหน่อยครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่สองทีมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยชนะทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
ส่วนในประเภททีมหญิง มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เสื้อแดงสลับส้ม ที่มีกาญจนาเสียงบุญ และภาวรันจันทวิชัย สามารถเอาชนะจุฑาภรณ์เสนานิคม และกัญญาณีทองประจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ในชุดสีน้ำเงินไปได้อย่างไม่ยากเย็น สองต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สามารถคว้าเหรียญทองในกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดไปคล้องคอได้สำเร็จค่ะ ทำให้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติได้แค่เหรียญเงิน ส่วนเหรียญทองแดงได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
แทงไปครับแทงออก กาญจนาเสียงบุญครับจำเสิร์ฟยาวๆหลังไปดักได้ครับมอกีฬาตั้งสั้นจิ้มหยอดยังอยู่ยังทันครับแหมเอาข้ามไปก่อนครับ มายังครับยังไม่เสียยังหลังได้ครับยังปิดข้ามไปเอาจุฑาพิบัติเอาละครับดักได้ครับ เกษมบัณฑิต มอกีฬา ตั้งตีหลังโอ้ยแม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หลินจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศการแข่งขันในรอบตัดเชือกฟุตบอลชาย ซึ่งมีการแข่งขันพร้อมกันทั้งสองสนามเลยค่ะ คือสนามการกีฬาแห่งประเทศไทย และสนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เพื่อหาทีมเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ สามารถติดตามรับชมแบบสดๆได้ที่ช่อง True Sport เจ็ด ค่ะ และใครจะคว้าตั๋วเข้าไปชิงชนะเลิศได้ ไปรับชมกันเลยค่ะ
คู่แรกเป็นการพบกันของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในชุดสีเหลืองแดง และมหาวิทยาลัยขอนแก่นในชุดสีน้ำเงินส้ม ครึ่งแรกทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูกันได้ แต่เป็นทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่สามารถทำประตูได้ในครึ่งหลัง เอาชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นทีมแรกค่ะ ส่วนคู่ที่สอง เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในชุดสีฟ้าขาว และมหาวิทยาลัยทักษิณในชุดสีแดงดำ โดยเป็นทางนอร์ทกรุงเทพที่สามารถออกนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ครึ่งแรก ครึ่งหลัง นอร์ทกรุงเทพตอกย้ำชัยชนะด้วยการยิงเพิ่มได้อีกหนึ่งประตู คว้าชัยไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ได้เป็นทีมที่สองค่ะ รอบชิงชนะเลิศจึงเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ร่วมชมร่วมเชียร์กันได้ทางช่อง True Sport เจ็ด ค่ะ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือการสรุปรายงานผลการแข่งขันประจำวันที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะโปรแกรมการถ่ายทอดสดที่น่าสนใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมนั่นก็คือโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศประเภททีมชายที่เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นพบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปมาร่วมชมร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วค่ะดิฉันนรดาก่อสุวรรณพร้อมทีมงานทุกคนขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ